ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับผมแต่ ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงนั้นนะครับเราก็ต้องไปดูวันที่ยี่สิบสองนะครับวันที่ยี่สิบสอง ทุกคนเห็นอะไรครับสาม เก้า สี่ สี่ ศูนย์ในตำแหน่งพิเศษนะครับผมในตำแหน่งพิเศษนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ อาจารย์คิดว่านะครับผม สามและศูนย์นะครับจะดึงแปดมานะครับผม จะดึงแปดมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะใส่แปดไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าห้าผ่านไปแล้วเนาะนะครับห้าผ่านไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับมีแปดแล้ว ให้เก้าไว้นะครับเก้ามีแนวโน้มไหลนะครับผม อ่า อันบนนี้คือแปดเก้าเลยนะครับคิดง่ายๆแปดเก้าเลยนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเรายังไม่รู้ว่าเลขมันจะไปทางไหนนะครับ ทีนี้นะครับอันล่างนะครับห้าเข้ามาละนะครับห้าเข้ามาละศูนย์ ห้า ห้า สาม สี่นะครับผมให้ยังไงนะครับ ศูนย์และสามคือแปดนะครับผมศูนย์และสาม เป็นเลขตระกูลของแปดนะครับมีโอกาสที่จะดึงแปดมาและตัวสุดท้าย ก็คือ สี่ สี่นะครับสี่อ่าทำไมถึงให้สี่นะครับผมเพราะว่า ตอนนี้นะครับสี่ถ้าดูในฮานอยปกตินะครับสี่มีเยอะมากนะครับผมสี่มีเยอะมากเลยเนาะเพราะฉะนั้นนะครับแปด สี่นะครับผม ไปกันที่ vip นะครับมีสอง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่งโห ยังไงดีล่ะทีนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้หนึ่งมีแนวโน้มจะไหลนะครับผมอาจารย์เห็นแล้วว่าหนึ่งมีแนวโน้มจะไหลนะครับอาจารย์ก็เขียนเลยนะครับหนึ่งไม่ต้องคิดเลยนะครับ อ่าหนึ่งดักไว้นะครับ และสี่ สี่เองก็เป็นเลขที่ค่อนข้างมีเยอะนะครับอยู่ในช่วงนี้นะครับผมใน vip นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะใส่ สี่ไว้ด้วยนะครับผม เป็นการกันนะครับผมนี่ใส่สี่ไว้เลยนะครับ กันไว้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นสูตรของอาจารย์วันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับผมจะเป็นแบบนี้นะครับมีแปด เก้า แปด สี่แล้วก็หนึ่ง สี่นะครับผมสี่นี่คือจะเป็นตัวแปรหลักที่เราจะพูดถึงนะครับสี่กับแปดในช่วงนี้นะครับในช่วงของวันที่ยี่สิบสามนี้นะครับผมอ่านี่นะครับดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับผม ทีนี้นะครับถามว่าอาจารย์ครับวิ่งอะไรฟันอะไรนะครับผม นี่เลยนะครับ ชุดวินนะครับสามสี่ห้าเจ็ดแปดนะครับผมสามสี่ห้าเจ็ดแปดเนาะนะครับและฟันตัวเดียวแข็งๆเลยคือฟันสี่นะครับผมฟันสี่นะครับ อ่า ก็ในวันที่สามกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนเลยนะครับผมในวันนี้เนาะนะครับเมื่อวานอาจารย์ทำนอยปกติหลุดไปก็ต้องขออภัยกับทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมอาจารย์ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ